ปล่อยลงโลดหลายสัก ปล่อยเดียวอาจารย์เอวสันเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ปล่อยแล้วว่า โอ้เหนื่อยเพียงเลย ผิดพลาดอย่างมหันต์เลยเด้นี่ ใจเย็นเด้อ ทางบ่ได้ ผิดพลาดอย่างมหันต์ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูสยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ อิมินา สกาเลนะตังธัมมังอภิปูสยามะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยสันนิสิโนวะลาโพธิโมเลมาลังสาเสนังสุสิตังวิสายโยสัมโพธิมาคาสีอนันตญาโนโลกุตตโมตัง มามีพุทธังเยจาพุทธาอธิตาจาเยจาพุทธาาคาตาปัญจุปันนาจานิจพุทธาอาหังวันทามิสาปาทาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
สัมพุทโธเวสาจารณะ
สัมปันโนสุขโตโลกาวิทุงอนุตตโรปุริสาธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ ทางชีวิตังญาวานิพานังสารนังขาสามินาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนัง
วารัง
เอเตนะสาจาวาเสนาหวันตุโนสยมังคลังอุตมังเคนาวันเทหัง
ปะ
ทาปังสวงวารุตมังพุทเทโยคาริโตโทโสพุทโธ ขามาตุตังมา มัง อาทังขีโกงอริยาปโทสนานังโมคาปเวสายาอุสุจมาโคธัมโมอายังสันติกาโลปนิโตนิยานิโกตังปนามาเมีย
ธัมมัง
เยจาธัมมาอติตาจาเยจาธัมมาอนาคตาปัญจุปันนาจาเยจาธัมมาอาหังปันธามิสาปาทาสวาคาโตภะคะวตา สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสโกโอปานาญิโกปัจจตังเวทิตาโพเวียนยวงเหเตธัมมังสิวิตัง นังสารนังคาสามินาทิเมสารนังอัญ เมสารนังวาลังเอเตนะสาจาวาเสนาวันตุโนสยมังคลังอุตมังเคียม
นาวัน
เทหังธรรมันจาตุวิทังวาลังธรรมเมโยคาริโตโทโสธัมโม ขามาตุตังมา มัง สังโฆวิสุทโธวรทาคิเนยโยสันตินทาริโยสาปาลาปาอิโนคุเนอินิเกอิสมิติปะโตอนาสโวตังปนามามิสังฆังเยจาสังฆาอติตาจาเยจาสังฆา
อานา
คาตาปัญจุปันนาจาเยจะสังฆาอาหังวันทามิสาปาทาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลาเอสาภะคะวะโต วกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโยอันสลีกาลนิโยอนุตตรัง
ปุญญัง
เขตังโลกาสติสังฆังสิวิตังยาวานิพานังสารนังขาสามินาติเมสารนังอัญญังสังโฆเม วะลังเอเตนะสาจาวาเสนะวันตุโนสยมังคลังอุตมังเคนะวันเทหังสังขันจาตุวิทุตมังสังเคโยคาดิโตโตโสสังโฆ ขามาตุตังมา มัง นะครับ
สาธุสาธุสาธุสมันตาจักวาเลสุอัตราคสันตุเทวตากตาธัมมังมุนิสัสสะสุนันตุสัพพโมคาทังอาสักเคกาเมจาสิริสิกขาลตาเตจันตาลิเควิมาเนเทเปลัตเตจักขาเมตโลวนาคหาเนเกหังวัตุเมเขเต โหมาเจยันตุเทวาสลทั ทันตาสัเกยังมุนิวะละวัจนังโอเมสุนันตุ ธรรมสาวนากโลอายัมผาทันตาธรรมสาวนากโลอายัมผาทันตาธรรมสาวนากโลอายัมผาทันตา เยปฏิปฏิภหายาสัมปสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโรคาวินาสายาปริตังพุทธมังคลังสักจังอราตนังกโล มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัม
มาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธัง
สารานัง
คาสามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคาสามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคาสามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาสามิตติยัมปิธัมมัง
สารานัง
คาสามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาสามิสัมพุทเทอาทวีสัญจาทวาตสัญจาสหัสเคปัญจสตาสหัสานินามามิสิรสา
อาหังเต
สังธรรมันจะสังขันจังอาทะเลนานามามิงังนามกาลานุภาเวนันตวาสาเพอุปาตเวนิกาลายาปิวินา อาเสสะโตสัมพุเต ปัญญาสัญจาจตุวิสติสหสเกธาสาสตาสหสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจาสังขันจาทะเดนะนามามิหังนามกาลา เวนันตวาสาเพอุปาทเวอนิกอันตรายาปิเวนาสันตุอาเสสะโตสัมพุเทนะพุตตลาสเตอาตาจตาลิสาสหสเกวิสาติสตัง
นามามิสิรสา
อหังเตสังธรรมันจาสังขันจาทะเลนะนามามิหังนามการานุภาเวนังอันตวาสพเพอุปาทเวอนิกอันตรายาปิวินาสันตุ
อาเส
สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมวัตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทานะโมมหาสังขันจาปิวิสุทธาศิลาเทติโนนะโมโอมาตายาลาทาสารตนันสาสาธุกังนะโมโอมากาติตาสาทาสาวาตุตยาสาปินะโมกาลาปภาเวนวิคันสันตุอุปาทวานโม นุภาเวนะสุวัมเทวันตุสัมปาทานโมกาลาสาเตเสนวิทิมมิโหมิเตสาวาลาสโตวาโจลโตวามนุสโตวาอมนุสโตวาเกโตวาอุตกาโตวาปิสจาโตวาคานุกันโตวานักตาโตวาสนาปตาโลกโตวาอาสาธรรมโตวา
อาสาเท
เตโตวาอาสาปุริสาโตวาจันดังอัมติอาสเมคาโคนะกัวโกลาไอวิสิกามณีสามปาติพิหันสาตลันสาสุกาลมาหิงสายาคาลาคาสาตินานาปยาโตวานานาโลกโตวา อุปาทวาโตวะอาลากังคานันตุอาเสวนาจะพาลนังบันดิตานันจะเสวนาปุสาจาปุสานิยานัง
เอตามังคลโม
ตามังปาเตียรุปาเทสาวาโสจาบัวเพจากตาปุญญาตังอัตตาสมาปณิติจาเอตัมมังคลโมตามังภาวุสัญจัญญาสีปัญจาวินายโยจาสุสีกิโต สิตาจญาวาจาเอตัมมังคลโมตามังมาตาปิตุอุปาทานังปุนทาทลาสาสังขโหอนาคุลาจกามันตาเอตัมมังคลโมตามัง จาธรรมจาริยาจญาตกานันจาสังขโหอนาวาสานิกัมมานิเอตัมมังคลโมทามังอรติวิรติปาปามาสาปนาจะสัญญาโมอปมาโทธัมเมสุเอตัมมังคลโมทามังคารโวจานิวาโตจาสันตุเทจากตัญญุตากาเลนะธรรมาสาวานังเอตัมมัง ตามังคันติจาโสวัสตา มนานันจาทัสนังกาเลนะธรรมาสากาสาเอตัมมังคลโมตามังตาโปรจาพรหมจาริยัญจาอริยสัจจานาทัสนัง
นิพพานัส
สันสีกิริยาจาเอตัมมังคลโมตามังพุทธาสาโลกาธรรมเมหิจิตตังยัญชานากัมปติอาโสกังวิรสังเคมังเอตัมมังคลโมตามังเอตาติสานิกาตวานาสาปาธาม สิตาสาภาทาโสติคังสันติตันเตสังมังคลโมตมันติยานิทโพตานิสมาคตานิภมมานิวายานิวันตาริเคตถาคตังเทวมนุสาปุสิตัง
พุทธังนามาสานะ
สุวันเทวันตุยานิทพุตานิสมาคตานิภมมานิวายานิวันตาริเคตถาคตังเทวมนุสาปุสิตังธัมมังนามาสามสุวันเทวันตุยานิทพุตานิสมาคตานิ
โอมา
นิวายานิวันตาดิเคตถาคตังเทวมนุสาปุสิตังสังฆังนามาสามสุวันเทวันตุ กาลนิยมาถากุสเลนะยันตังสาตังปะทังอาปิสาเมจาสะโกโหโสจาสุโหโสจาสุวาโจจันสาโมโตอานันติมานิสาตุสะโกจาสุภาโลจังอาปากิโจ
จาสันหา
อุกาพุนตินสาตินธาริโยจานิปะโกจังอาปะคาโพกุเลสุอานานุเขโทนัมจากคุณทังสามาจาริกินจิเยนาเวโยปาเลอุปาวาไทโยโสเคโนวะเคเมโนวันตุสาเพสตาม
ภาวันตุ
สุขีตันตาเยกินจิปานาพุตติตัสสาวาทาวาลาวาหานาวาเสสติขาวาเยมหันตาวามาสีมาลาสกาอนุกาตุลาติตาวาเยจาอาติตาเยจาตุเรวาสัมติอาเวตุเรปุตาวัง
สัพพะเวสีวาสัพเพ
สัตตาภาวันตุสุขีตันตานาปาโลปาลังนิกุมเปธานันติมัญเยธากันทาจิงนังกินจิพายาโรสานาปาติขาสันนานัญญามัญญาสาธุกามิไสยามาตายาธานิยังปุตังอายุสาเอกะ มนุลักเขเอวัมปีสาภาพุเตสุมานาสัมภาวายาปริมานังเมตัญจาสปโลกสมิงมานาสัมภาวายาปริมานังอุทังอาโตจาติริยัญจาอาสัมปะทัง อาสาปันตังเตตาจารังนิสีน สายาโนวายาวาตาสาบิกตามินโทเอตังสติงอาทิไทยาภมมาเมตังวิหารังอิธามาวุติเตจาอนุปากามาสีราวาทาสัง สัมปันโนกาเมสุบุริยังเขทังนาอิสาตุคาภาไสยังปุณเรติติสาภาสีวิสาสาตินัมติปามันตาคาทังวิญญาณนาเสติงวิสังโฆลังเสจาจาปิปาลิสายัง
นานาเข
ตามอิสาปาทาสาปาทาสาปาปานินังสาปาโสปีนิวาเลนติปาลิตันตัมพานามาเยอปามาโนพุทโธอปามาโนธัมโมอปามาโนสังโฆปามานาวันตานิสิรินสาปานิอาหิวิสิกาสตาปาเทีย
สาลาโภ
โมสิกากาตาเมลาคากาตาเมปาลิตาปฏิกามันตัวพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโม
สัตตนัง
สัมมาสัมพุทธายันติยันตุนิมิตังอาวามังคารัญจาโยจามานาโปสากุนันสาสาโทปะปะคาโหตุโสปินังอากันตังพุทธานุภาเวเวนัสาเมนตุยันตุนิมิตังอาวามังคารัญจาโยจามานาโป
สาโคนาสา
สาโทปะปะคาโหตุโสปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะเวนัสาเมนตุยันตุนิมิตังอาวามังคารัญจาโยจามานาโปสากุนันสาสาโทปะปะคาโห ปีนังอากันตังสังฆานุภาเวนะเวนะสัมเมนตุสกตาวาพุตาลตานังโอสาทังอุตามังวาลังอินตังเทวามานุสานังพุทธเตเสนา
สุตินา
นาสันตุปาตาวาสเพตุขาบุปาสเมนตุเตสังกตาวาธรรมาลตานังโอสาทังอุตามังวาลังปาลิลาอุปาสมานังธรรมเตนะโสตินานันสันตุปาตาวาสเพปญาบุปาสเมนตุเตสังกตาวา
สังขารา
ตานังโอสาทังอุตามังวาลังอาหุไนยังปาหุไนยังสังฆเตเสนาโสตินานันสันตุปาทาวาสเพโลคามสาเมนตุเต ทิโลเกสีราคุณโนสันจังโสเจญานุทายาเตนะสันเจนะกาหามิสัญจากิริยามานุตาลังอาวาสิตาวาธรรมาภารังสาริตาวาภุปะเกสีเนสัญจาภาลัง
วาจายาสัจจากิริยา
มะกะสหังสันติปะคังอาปตานาสันติปาตังอวัจจานามาตาปิตาจานิคันธาสตาเวทาปฏิกามาสังอาสเจกเตไมหังมหาปาสาลิโตเสกิวาเสสิโสลาสากาลิสามิอุทากัง
ปทาวาย
ยะถาเสกิสันเจนะเมสาโมนันติเอสาเมสัจจาปารามิติวิปัสสิสานามันตุจักขุมันตาสาสิริมาโตเสกิสาพินามันตุสัพพะพุทธานุกัมปิโนเวสาพุจานามันตุนาตากาสตาปัสสิโนนามันตุ สัสสามาลาเสนาปามาติโนโกนาคามานามา มานาสาบุสีมาโตกัสสะปัชชานามันตุวิปามุตัสสะพะทิงอังคีราสาชานามันตุสกายาปุตตาสาสิริมาโตโยอิมังธัมมามาเตเสสิสะปะตุคาพานุตานัง
เยจาปิ
นิพุตาโลเกยะทาพุตังวิปัสเสสุเตสานังอภิสุนามหันตาวิตาสาลันตังอินตังเทวามานุสานังยังนามาสันติโคตามังวิสาจารานาสัมปานังมหันตังวิตาสาลาตังวิสาจารานาสัมปานังพุทธังวันตามะ
โคตา
มันติยโพสังโฆติสังฆาโตธัมมานังวิจายโยตาทาวิญามปิเทปัสสันติโพชังคาจาตาตาปาเรสามาตุเปคาโพสังฆาสเตเตสัมปาตาสีนามุนีนาสัมมาตาคาตาภาวิตาปาวุริกาตาสังวันตันติ
อภิญญายานิพายายา
จาโพธิญาเอเตนะสัจจาวาเสนาสนทิเตวันตุสัมปทางเอกาสามิงสามาเยนะโถโมคลานันจากาสาปังขีลาเยตุเคียเตติสาวาโพสังเคสตาเทสะเยเจจาตังอาภินันติตาวา มุจิงสุตังคานิเอเตนะสัจจาวาเสนาสนทิเตวันตุสัมปทา
เอกา
ตาธรรมาลาสาภิเคลัญเยนาภิพิริโตจุนตันเทเลนะตัญเยวาปานาเปตาวานาสาตาลังสัมโมทิตาวาจาอาปาตาตัมหาวุตาสีธานาโสเอเตนะสัจจาวาเสนะเตวันตุสัมปทา หินาเตจังอาปาตาตินานัมปีมาเหสีนังมังคาหาตากิเรสาวาปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจจาวาเสนะ
โสติเต
วันตุสัมภาทาอัสมยาปัจจเวคิตวายังจีวรังปริพูตังตังยาวาเทวาสีอาปฏิฆาตายาอุณอาสาปฏิฆาตายา
ตังสมากสาวตาตปา
สิลิงสัพสัมปัจนังปฏิฆาตายายาวาเทวังโกปินาปฏิสาธานาทังอาสมยาปัจจเวกิตวายโยบินดาปาโตปริพุตโตโสเนวทวายานามาทายานามันดานายานาวิภูสานายายาวาเทวา สากายาสาติติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจาริยานุขหายาอิติปุรานันจาเวทานังปฏิหังคามินวัจจเวทานัง
อุปา
เทสามิญาตลาจะเมภวิสาติอนาวาสตาจะภา
วิหา
โลจาติอาสมยาปจเวคิตวัง
ยังเสนาสานัง
ปริพุตังตังยาวาเทวาสีตาสาปฏิฆาตายาอุณาสาปฏิฆาตายาดังสมากัสสาวตาตปาสิลิงสัพสัมปัจจนังปฏิฆาตายายาวาเทวัง ปริสายาวิโนทานังปฏิสันลานาลมาทังอาชมยาปัจเจเวขิตวัง กิลานาปัจจญาเพสัพสาปริคาโลปริปุโตโสยาวาเทวาอุปันนานังเวยาปาติกานังทานานังปฏิฆาตายาอาพยาปัสสะปรมตายาติ ยาธาปัจจยังปวตามานังธาตุมตเมเวตังยติทัง ตาตุปปุสโกจะปุคาโลธาตุมตะโกนิสันโตนิสิโวสุญโยสาปานิปานาอิมานิจิวารานิอสิกุสานิยาอิมังปูติกายังปตะวังอติปิยาสิโกสานิยานิสายันติญาตาปัจจยังปวตัง เมเวตังยติทังบินดาปาโตตาตุปะปุสโกจะปุคาโลธาตุมตะโกนิสันโตนิสิโวสุญโยสาโพปนายังบินดาปาโตอสิโกสานิโยอิมังปูติกายัง
ปัตตวัง
อติวิญาสิโกสานิโยนิสายันติญาธาปัจจยังปวตามานังธาตุมตเมเวตังยติทัง
เสนา
สานังตาตุปะปุสโกจะปุคาโลธาตุมตะโกนิสันโตนิสิโวสุญโยสาโพ
เส
นาสานานิอสิโกสานิยาอิมังปูติกายังปัตตวังอติวิญาสิโกสานิโยนิสาติญาธาปัจจยังปวตามานังธาตุมตเมเวตังทางคีลานาปัจจญาเพสัพสาปริคาโลตาตุปะปุสโกจะปุคาโล
ธาตุ
มาตาโกนิสันโตนิสิโวสุญโยสาโพปนายังยานาปัจจญาเพสัพสาปริโลอาสิโกสานิโยอิมังปูติกายังปัตตวังอติวิญาสิโกสานิโยนิสายันติ อิมัสมิงราสเสมานาเขเตสมันตาสาตโยสนะสตสหัสานิพุทธาสาลามลิเกเต
ราคันตุสุรา
กันตุอิมัสมิงลาสเสมานาเขเตสมันตาสาตโยสนะสตสหัสานิธรรมาสาลามลิเกเต กันตุสุลาคันตุอิมัสมิงลาสเสมานาเขเตสมันตาสาตโยสนะสตสหัสานิสังสาลามลิเกเตลาคันตุสุลาคันตุโยโทโสโมหะเจเตนะพุทธราสมิงลาปมะโตมยังคมทะเมกตัง สัพพะปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมรัสมิงลาปมะโตมยังคมตะเมกตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆรัสมิงลาปมะโตมยังคมตะเมกตัง สัพพะปาปังวินาสันตุอิริโอตปสัมปันนาสุขาธัมมาสมาเยนตาสันโตสาปุริสาโลเกเทวาธัมมานิโวจาเรยังกินจีกุสรังกัมมังกาตาปังกิริยังมามากาเยนาวาจามานาสติสาเสสุขาตังคาตังนิสันตาสัญญิโนอติเยจาสันตัง
สังโยกตังบุญญา
ภาลังมังสัพเพภาคีภาวันตุเตเยตังกาตังสุเวติตังเทนะปุญญาปาลังมายาเยจาตาตานาสานันติเทวาคันตาวานิเวตายุสัมเปโลกามิเยสันตัง
วันตัง
อะระเหตุกามายังโพสานังสัพเพราพันตุมามาเจตาสาติ อาหังสุขิโตโหมินิตุโขโหมิอเวโรโหมิอภยาปโจโหมิอนิโกโหมิสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ
อภยา
ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพสัตตา
สัพ
ปาทุขาปมุญจันตุสัพเพสัตตาลาธาสัมปติโตมาวิคันชันตุสัพเพสัตตา
กัมมา
สากากรรมาทายาตากรรมาโยนิกัมมาพันธุกัมมาปฏิสารนายังกัมมังการิสันติกัลยาณังวาปากังวาตาสทายถาภวิสันติสาเพสตาสาทาวนตุอเวลาสุขาสิวิโนกตังปุญญาภาลังไมหังสาเพภาคีภาวันตุเต กาสวันทามิพันเตเจติยังสาพังสัพพสาทานิสุปริทิตังสาริติกาตาตุมหาโพเตียงพุทธรูปังสกลังสทาวจสามานาสาปวันทามิเตตถาคเตสยานิอาสานิธานิขมานิจาปิสัพพทา อุกาสวันทามิพันเตสาพังอปลาทังขมทมิพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินา
ตัง
ปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ